สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรง skin fade นะครับ ลูกค้าขอด้านบนเบอร์ 5 นะครับ พอดีผมไม่มีเบอร์ 5 นะครับ ก็เลยใช้เป็นเบอร์ 4 นะครับ โยกฟันลงนะครับ ไถเบอร์ 4 อ้อมหัวไปเลยนะครับ ด้านบนนะครับ เบอร์ 4 นะครับ หัวนี้งานค่อนข้างจะยากฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับ ฝั่งขวานะครับ หัวจะเป็นหลุมอยู่ประมาณตรงโหนกลูกแก้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นหลุมนะครับ ช่วงนี้จะเก็บงานยากนิดนึงนะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ สวยไม่สวยก็อยู่ที่รูปศีรษะด้วยนะครับ ก็จะทำให้เต็มที่สุดนะครับ เดี๋ยวไม่ใช้กรรไกรฟันปลาซอยเอานะครับ ตรงโหนกหลุมตรงนี้นะครับ ต่อมาผมใช้เป็นเบอร์ 1.5 นะครับ ไถไปเชื่อมกับเบอร์ 4 นะครับ ต่อมาครับกันขอบนะครับ เทคนิคนี้เหมาะสำหรับช่างใหม่ๆ ผมแนะนำให้ไล่เบอร์นะครับ ผมจะสร้างจุด fade อยู่ประมาณรองทรงกลางนะครับ นี่ครับ จิกประมาณรองทรงกลางนะครับ รองทรงกลางข้างๆก็1หวีใหญ่นะครับ ข้างหลังก็อยู่กลางหูนะครับ แล้วก็ใช้ตัวกันขอบนะครับ ไถทิ้งเลยนะครับ หัวนี้ผมตัดอยู่ประมาณ 20 นาทีนะครับ ค่อนข้างจะเก็บงานช้านิดหนึ่งนะครับ ผมฝึกสะบัด 0.5 นะครับ แต่ถ้าใช้ 0.5 แล้วก็เบอร์ 1 นะครับ เชื่อมมันก็จะเร็วอยู่นะครับ ต่อมานะครับ ผมใช้เป็นตัวโกนหนวดนะครับ เก็บตีนผมนะครับ ให้ดูขาวนะครับ ทรง skin fade นะครับ ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับในการไล่นะครับ ต่อไปครับ 0.5 นะครับ ขึ้นไปประมาณสักเกือบ 2 เซนนะครับ อ้อมหัวเลยนะครับ ผมจะถ่ายแค่ข้างเดียวนะครับ พอดีเวลาอัปโหลดคลิปนะครับ มันโหลดยากนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ สองฝั่ง ต่อมาใช้เป็นเบอร์ 0 นะครับ แบตเตอรี่เปล่านะครับ เก็บขอบด้านล่างนะครับ นี่จะมีขอบนะครับ ตัดตามผมไปเลยนะครับ ไล่ทีละขั้นตอนนะครับ มันจะง่ายนะครับ คลิปนี้ผมทำให้ช่างใหม่ๆดูนะครับ ช่างเก่าๆถ้าเก่งแล้วก็เลื่อนผ่านได้นะครับ ทรงนี้จะตำรวจทหารจะชอบตัดมากเลยนะครับ น่าเหมาะมากครับสงกรานต์หน้าร้อนนะครับ ทรงนี้นะครับ ต่อมานะครับผมใช้เป็นเบอร์ 0.5 นะครับ โยกฟันลงนะครับ ไถสะบัดเชื่อมไปอีกนะครับ แต่ถ้าช่างใหม่ๆผมแนะนำให้ใส่เบอร์ 1 นะครับ มันจะง่ายกว่านะครับ 0.5 มันต้องใช้การสะบัดข้อมือนะครับ ต้องใช้ เป็นการ freehand นะครับ ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ จะคู่กันกับหวีเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ ฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ ผมจะปรับโยกฟันไปมาไปมานะครับ ตรงนี้นะครับมีการไล่เงาแล้วนะครับ เพื่อให้เชื่อมนะครับ แต่ถ้าช่างใหม่ผมแนะนำให้ใส่เบอร์ 1 ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ 0.5 นะครับ เชื่อม แต่นี้ผมใช้ 0.5 เบอร์เดียวเลยนะครับ ในการไล่เงาไล่เชื่อมเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คู่กับหวีนะครับ มันจะเร็วหน่อยนะครับ นี่ครับ สองฝั่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ครับเริ่มเนียนสวยแล้วนะครับ เหมาะสำหรับทหารตำรวจนะครับทรงนี้ แบตเตอรี่ผมฟันเริ่มไม่คมแล้วนะครับ ไล่นานนิดหนึ่งนะครับ ผมแนะนำถ้า skin fade แนะนำให้ฟันคมๆนะครับ เวลาไถมันจะเร็วนะครับ อันนี้ผมเร่งความเร็วเอานะครับ ปกติคลิปผมนะครับสองฝั่งนี่ใช้เวลา 20 นาทีเลยนะครับ เบอร์ 0.5 นะครับ โยกฟันเอานะครับ ดูการไถแบบ freehand นะครับสะบัดแล้วก็ยกลอยนะครับ ตรงไหนไม่เนียนผมก็จะจิ้มไปนั่นเลยนะครับ เห็นไหมครับ นวลเลยนะครับ โอเคครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างทำคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพยายาม อัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ทุกวันนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม